สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและมาให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการ ติดตามเนาะจ้ามาพบกับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบสามเดือนเก้า วันพุธเนาะจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าผลของวันที่ สิบเอ็ดจ้า วันที่สิบเอ็ดวันจันทร์ สำหรับสุดเด่น ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสี่ ผลจะหกตัวออก สามสี่หนึ่งอ่าสามสี่เก้าหนึ่ง สามแปดจ้ะ สำหรับล่างสุดหกตัวออกสามสี่สามสี่สี่สามล่างสุดหกตัวของเฮานี่จับคู่บ่ถึงเนาะจ้ะจับคู่อ่ะให้สี่หามาสี่สามสามสี่เนาะจ้ะ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาอยู่ในล่างชุดหกตัวเนาะจ้ะพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้ะหรือว่าบางพื้นที่ค่ะแตกต่างกันไปเนาะจ้ะสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่เนาะจ้ะ อ่าสำหรับล่างชุดสี่ตัวของเฮาจากเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้ะสำหรับล่างชุดสี่ตัวของเฮาจ้า อ่าสายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดก็ถือว่า อ่ามีโชคอยู่เนาะจ้ะล่างชุดสี่ตัวจ้ะสำหรับบนจ้ะหนึ่ง หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดแนวสุดสองตัวของเฮาบ่มีเนาะจ้ะสำหรับหนึ่งสามแปดเนาะหนึ่งสามนี่คืออยู่ในอีกตำแหน่งหนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่า มาตัวเน้นเนาะสำหรับหนึ่งสามแต่ว่าแนวทางของเฮาเข้าไปที่สามตัวโต๊ดค่ะพี่น้องจ๋า สามตัวบนหนึ่งสามแปดแอดจอยจับคู่เข่าเต็มเต็มมาตัวเน้นเต็มเต็มแปดหนึ่งสามสามตัวโต๊ดจัดสำหรับ ลาวพัฒนางวดนี้ถือว่าสามตัวมาเต็มเต็มเน้นๆกันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับสุดสามตัวของเฮามื้อนี้พึ่งมาเนาะจ้าโอ้โห อ่ะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามยินดีกับคนที่ตามจ้ะสำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดถือว่าปังเนาะจ้ะเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้ะจับคู่เข้า สามตัวบนเน้นๆกันเลยทีเดียวจ้ะหนึ่งสามแปดจับให้แปดหนึ่งสามจ้า สำหรับชุดสามตัวมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดจิ้มหรือว่านำไปเป็นแนวทางคอมเมนต์บอกแอดจอยได้เด้อค่ะพี่น้องจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจ อ่าจับแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าจะได้อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดุนๆยาวๆเนาะจ้า ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับลาวพัฒนาของวันที่สิบสามจากมือนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ บ่ขอหยังมากมายเนาะจ้าพี่น้องจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อจ้า สำหรับสุดเด่นมื้อนี้ให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่หนึ่งกับแปด สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเด่นสองตัวหนึ่งกับแปดจ้า เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามจ้ะ กันจ้า สองสาม สองสี่ สองห้าจ้ะ สามตัวจ้ะสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจค่อยตามเนาะจ้ะ สองหนึ่งสาม หกแปดสอง แปดแปดเก้า หนึ่งสองห้า แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หนึ่งสอง ห้าจ้ะสามตัว สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่หนึ่งสองห้ากับ หกแปดสอง กันเน้นอยู่ที่สองสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง สุดเด่นเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งเน้นอยู่ที่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางใดจะบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า สำหรับแนวทางฮาโนอาลาวพัฒนามือนี้ก็ตามนี่เลยนอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อค่ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านนอกจากขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน โชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านนอกจากเขามาแล้วบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าฝากรับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยนอกจากแอดจอยบ่ขอหยังมากมายนอกจากสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะจ้าขอให้แตกสามตัวบนอีกคือเก่าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า